นักเลงรุ่นเก่า เฮ้ย นักเลงรุ่นเก่าทะเลาะกัน ฮะ มันเป็นยังไงเนี่ยอาการเนี่ยฮะบอกแม่สิ ไหนจะรุ่นเก่าไหนจะรุ่นกลางไหนจะรุ่นใหม่ทะเลาะกัน โอ้ยแม่อีแม่น่ะปวดหัวได้ลูกเอ้ย <laughs> เอ้ยต้มทะเลาะกับโชกุนทำไมอะลูกฮะต้องรักกันสิครับ จมเดี๋ยวนะจมชี้ลืมตาอย่างทะเลาะกับเขาเนี่ยฮะ ครูอ่ะ ครูโชกุนน่ะ ลืมตายัง จมจมของแม่ครับ จมจม โอ้ย โชกุน <laughs> โชกุนไม่สู้โชกุนบอกยอม <laughs> เมื่อวานโดนลุมแล้วเมื่อวานนี้ อาบน้ำแล้วหอมตัวหอมเลย เนี่ย แผลก็ดีขึ้นแล้วนะคะฉีดสเปรย์นาโน แผลโดนกัดชอบหลุด ชอบวิ่ง ใช่ไหม ชอบวิ่งหนีออกนอกบ้าน โชกุนอ่ะเดี๋ยวแม่ต้องแยกแล้วนะทะเลาะกันใช่ไหมใครจะอยู่ในนี้ โชกุนน่าจะอยู่ในนี้นะ ข้าวต้มไปข้างนอกใช่ไหมลูกใครในบ้านนะข้าวต้มไปในบ้านนะครับ ไป เข้าไปในบ้าน ไปไหม แม่มารับหลายรอบแล้วเนี่ย ก็ไม่ไปสักที จะอยู่กับโชกุนเออพออยู่กันก็ทะเลาะกัน อ่ะจะเข้าไปอยู่ในกรงใช่ไหมเมื่อกี้แม่บอกว่าในกรงแล้วแม่เอาเอาไอ้ตัวหนีบหนีบไม่อยู่ดันนิดเดียวก็ออกแล้ว <laughs> ให้อยู่ในกรงเขาไม่อยากไปเขาอยากเล่นตรงนี้อ่ะเดี๋ยวแม่ขยับกรงมาที่ร่มๆหน่อยนะเปิดพัดลมใส่ให้ นะ ต้ม <laughs> อ่ะ อยู่กันตรงนี้แหละ อันนี้ไม่ต้องทะเลาะกันนั่งมองตากันนะเออเก่งมากข้าวต้ม กับโชกุน นักเลงรุ่นเก่า ทะเลาะกัน <laughs> มีรุ่นเก่ารุ่นกลางรุ่นใหม่ ไปดูรุ่นใหม่สิเป็นไง โอ้ยสบายเถอะเนาะอีพ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ข้าวปุ้น เป็นจังได สบายดีบ่พ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่เป็นฝรั่งมาแต่ไสฮะ เว้าลาวได้บ่ เว้าอีสานได้บ่พ่อใหญ่ หืม โอ้ยพ่อใหญ่มาแต่ไสฮะ โซซัดโซเซมาหาแม่โอ้ย <laughs> สบายเขาแหละ ลองเอานมให้กิน ให้เขากินแบบว่า <laughs> บำรุงร่างกายนิดหน่อย <laughs> เดี๋ยวจะเอาอาหารเสริมที่เป็นน้ำน้ำมันนะคะเป็นซุปอะมาให้เขากิน กันบำรุงหน่อยหนึ่ง โอ้ยหน้าตาอีพ่อใหญ่ไหม เช็ดแล้วก็เลอะอีกเหรอลูกมันก็ออกมาอีกเหรอลูกฮะ แม่เช็ดให้แล้วก็ออกมาอีกไหนดูสิ เขาไม่สนใจใครทั้งนั้นเลยนะคะ ขอให้เขาได้กินแล้วก็ได้นอน นี่ชั้นล่างนะคะชั้นล่างก็จะมีสองสองชั้นนะคะ ชั้นบนนอนได้ชั้นล่างก็นอนได้กว้างขวางนะคะไม่แออัด ปุ้นเอ้ย ปุ้นเออ เออ หน้ายับยูยี่ ยับยูยี่ไปหมด เดี๋ยวเราสนิทกันมากกว่านี้ไว้ใจกันมากกว่านี้ค่อยเช็ดกันให้มากกว่านี้นะ ไปเช็ดหน้าเช็ดตากันให้มากกว่านี้นะ แต่ก็เช็ดหน้าให้แล้วนะคะเมื่อเช้าเช็ดตาให้แล้วแต่ก็ยัง เนี่ยมีขี้ตาออกมาตลอด เนี่ยเขาก็นอนมอง นอนมองข้างนอกมองถนน นักเลงส้มฉุน หลับ หลับชั้นบนส้มฉุนก็จะมีสองชั้นเหมือนกัน อันนี้ชั้น ชั้นล่าง แล้วก็นี่ชั้นบนนะคะ มีสองชั้นเหมือนกัน สงบศึกละ ร้องอยากออก เขาเพิ่งทำหมันแล้วก็ยังไม่หมดฤทธิ์กันเป็นหนุ่มมั้ง เดี๋ยวแม่จะเปลี่ยนชื่อเป็นข้าวนึ่งแล้วนะคะ แม่คัดชื่อว่าเป็นข้าวนึ่งนะครับ หลับ ชีวิตพวกหนูไม่ขออะไรมากขอแค่ได้กินอิ่ม นอนหลับอยู่ที่ปลอดภัยนะลูกนะแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะ กินอิ่มนอนหลับอยู่ในที่ปลอดภัย ไม่มีอันตรายไม่มีใครมาทำร้ายแค่นี้ก็พอใจแล้วนะลูกนะ เออเดี๋ยวเราค่อยทำความสะอาดกัน ส่วนคนนี้ไม่ขออะไรมาก ขอกินอย่างเดียวใช่ไหมครับลูก ใช่ไหมครับ อ๋อ ข้าวเม่าแม่ ไม่ขออะไรมาก ขอแค่ได้กินใช่ไหมลูก เมื่อเช้าแม่ตัดขนที่คอให้ เดี๋ยววันนี้ ถ้าแม่พอมีเวลาแม่จะเล็มขนให้นะลูกนะ เล็มขนให้สะอาดกว่านี้นะลูกนะ อ๋อ ขอมือ เมื่อกี้กินขนมไปแล้วไงลูก อ่าไหนขอมือสิ ขอมือสิ จ้า จ้าลูก ไหนขอมือสิครับลูก อืม อ่าอ่าอ่าขอมือ ขอมือ เอามือมา ไหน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  อ่ะ อ่ะ มือมา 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 อ่ะ มือให้แม่ มือให้แม่ครับ มือให้แม่ครับลูก มือให้แม่ครับ มา เดี๋ยว ไหน จ้าลูก จ้า จ้า เออ ขอได้ทักนิดนึงก็เอา สวยจ๋า ง่วงเหรอคะลูก มัมอิ่มๆแล้วง่วงเหรอคะ ดูทำหน้าสิเนี่ย ยังหมูเลอะเทอะไปหมดเลย <laughs> กินข้าวอิ่ม ยายไฝ สนใจ เด็กน้อย ป้ากล้วย ทะเลาะกับข้าวสุก โดนข้าวสุก ปั้ม <laughs> อย่างแรงเลย แต่แปลกนะ ข้าวสุกกัดกับใครแต่ไม่เคยเลือดไหลเลือดออกนะคะ ไม่มี มีแต่ขนกระจายอย่างเดียว แม่ก็แปลกใจมากเหมือนกัน ขนกระจายอย่างเดียวเลย แต่ว่าไม่เป็นแผลไม่เป็นอะไร ทั้งน้ำตาลทั้ง ป้ากล้วยเนี่ยโดนกัด ข้าวสุกกัด เออ แม่ก็เลยจับเข้าห้องดัดนิสัยครับ ครับ จับเข้าห้องดัดนิสัย กว้างขวางนะคะ ห้องดัดนิสัย นอนสบาย นะห้องดัดนิสัย กว้าง เย็นด้วย ชั้นล่าง นอนเย็นสบาย เด็กๆชอบมานอนกันตรงนี้ ทีนี้ให้ข้าวสุกอยู่แล้วก็ไม่มีใครมานอนได้ละ <laughs> เย็นสบายค่ะ ชั้นล่างเนี่ย อ่า ชั้นบนก็สมชาย ชั้นนี้อีกชั้นหนึ่งก็เป็นชั้นของ เด็กละอ่อน ก็คือ เด็กๆรุ่น ขวัญข้าวสมใจ มะลิไปข้าวนอนตอนกลางคืน จับเข้าในนี้หมด แต่มะลิไปข้าวไม่ค่อยอยากจะนอนเท่าไหร่ แต่ขวัญข้าวกับ สมใจนอนในนี้กันนะคะ อีกชั้นหนึ่งเนี่ยแม่ทำ ทำชั้น กรงนี้ก็เท่ากับว่ามีสามชั้นนะคะ ก็แม่ก็เหนื่อยน้อยลงตรงที่ว่า กลางคืนจับพ่อสุกไว้ในนี้เลย นะคะ กว้างมาก จับพ่อสุกไว้ในนี้เลย แล้วก็กลางวันก็ปล่อยเขาออกมา แต่ถ้าเขาช่วงไหนเขาเกเรก็เอาเข้าไปเดิน เข้าไปอยู่ในนั้น แล้วเขาดีขึ้นก็เอาออกมาเดิน เนี่ยค่ะ หลายรุ่น น้ำตาล ออกหลังบ้านได้ เพราะหลังบ้าน ปิดหมดแล้ว อ่า ออกได้ เหลือแค่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยปิด ปิดหมดแล้ว เด็กๆปลอดภัย